สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาวินอยู่ที่ท่าเรือระยองวันนี้ขึ้นเรือไปดำน้ำ
ค่ะทุกคนวันนี้กับอาเฮีย
อันนี้เรือที่เราจะไปนะครับ
กับ มาไปที่ท่าเรือ ไปกัน
เจ๋งสุดยอด
ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาวินจะไปที่เกาะมันในใช่ไหมนะไปดูเต่าก่อนไปดูอุทยานแห่งชาติเต่า
นี่ก่อน
เอ๊ะ
ใช่ลูก
เต่าที่อุทยานแห่งชาติ
เออ
แล้วก็จะไปเอ่อที่เกาะมันกลาง
เกาะมันกลางเราจะไปดำน้ำน้ำกันปะอาวินตอนนี้เรามาถึงเกาะมันในแล้วใช่ไหมครับลูก
แล้วก็จะไปที่
ลูกมาแล้วเห็น
เกาะมันเกาะ
เห็นอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
เห็นปลา
เห็นไอเห็นเห็นไอปลา
มันไม่มีนีโม่แล้วก็เพื่อนของนีโม่แล้วก็พ่อของนีโม่นี่จะพูดนีโม่เป็นโมเอ้ยโม
อันนี้เป็นปลาเสือ โมโม่
ไม่ใช่ไม่ใช่โม เออนีโม่มีโม่
มีโม่เหรอ
มีโม่ชื่อเพื่อนอะ M I M O เฮ้ยปลาตัวใหญ่เด็ด ปลายาวมาก
เรามาถึงแล้วลูกตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ฝั่ง อ๋อเรากำลังเข้าไปในนี้เนาะในนี้นะ
เมื่อกี้ไปอัดวิดีโอตรงใกล้ๆทะเลมาแล้วแต่ใสมาก
ใส่ป่ะเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันตรงแถวแถวหมู่เกาะแห่งนี้
ใสมากใช้ไม่ได้กับน้ำทะเลพวกนี้แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันใสแบบ มองไม่เห็นแล้วอะ
อ้าวมองไม่เห็นในเรื่องใสอ่ะ
เกาะมันในจังหวัดระยอง
หมายถึงว่าแบบถ้าน้ำมันไม่ขยับนะก็คือเราเละแยกไม่ออก
ไม่ออกว่ามีน้ำเหรอ
ไม่ออกไม่มีน้ำ
ใสขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ถูกต้องที่สุด
เฮียเล่นตรงนี้กัน
เทียบกับบางแสนนะ
โอ้บางแสน
เฮียกินอยู่ตรงนี้เฮียอยู่ตรงนี้
มันก็ใสพอระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็ใสกว่าบางแสนอยู่แล้วด้วยความที่มันเป็นเกาะ
เฮียอยู่ตรงนี้เฮียอยู่ตรงนี้
เอลีระวังตก
เอลินอันนี้มีหนะอันนี้หนามนะ
ไหลทาง นี่คือสับปะรด
มีเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับมันหน่อย
ไม่ใช่ ใช่เหรอ สับปะรดสี
มีเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกับฉันนี่
นี่ไงอาคารพิพิธภัณฑ์
ไปดูเต่ากันดีกว่า
อ่าวทะเล
เต่า เออ เนี่ยเราดูเต่าที่นี่ได้เนี่ยเออ โฮมซูไงแหละ
เอออ๋อ
เออ
โฮมซูเป็นเต่าบกค่ะลูก
ดีดี อะไรนั่น
นี่เต่าทะเลค่ะลูก
แม่มันหิวอ่ะ
อันนี้ระบบ
อาวินล็อก อาวินเป็นไงเจอปลาสักตัวไหมลูกของแม่ของอาวิน
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว
ไหนเจอไหมเจอไหม
นี่ไงเห็นไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวเจอปลาหนึ่งตัว
เอ้ย
พระพระเผา
ทำไมเจอง่ายอย่างเงี้ย
พระเขาเผาปักเป่า
เจอตัวเดียวด้วยนะเนี่ย
มันมีหนามด้วยอะปักเป่า
เนาะ อาวินรู้สึกว่าทรายนุ่มกว่าแถวบ้านเราปะ
ต้องลองจับดูก่อน ใช่มันนุ่มกว่ามากเลยแดด
นุ่มกว่าไหม อันนี้คือทรายทะเลไง
พี่จะวาดรูปแล้วนะ
ของ ของเราน่าจะเป็นทรายก่อสร้างนุ่มกว่าไหมคะลูกสาว
เฮ้ยแดดที่สามารถวาดหน้ายิ้มที่ทะเลได้อ่ะลองดู มา ทำทะเลขุ่นกัน นิดหนึ่งแล้วก็ซื้อ สุดยอดนะครับ
ถ้าลงไปลึกกว่านี้จะเจอปลานะคะลูก
จะเจอแล้วหลายตัวเลย
จริงเหรอ
เป็นส่งโกโปรมาเนี่ย
โกโปอยู่กับมาม่าครับ
Let's is do the job
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูตอนนู้นเดี๋ยวไปดูตอนนู้นมามาวิน
แล้วนี่เจอหนึ่งตัว
จริงป่ะคะ ไหน daddy พา daddy ไปดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวนี่ต้องลงมา
นี่ไง daddy ลงมาแล้วนะคะ
ลงมาอีกแล้วนี่กินแบบมันจะเป็นปลาสักอย่างอะนะนั่นไงได้ได้เห็นไหมเห็นเงาปลาไหม
ไม่เห็นเลย
เจดี้ครับ
ครับลูก
ยังไม่เห็นเหมือนกันเนี่ย
ลงมาเลยนะ จะขอใช้นะ
ใช้ได้ครับลูก
ได้ค่ะโอ้โหเอามาถึงขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องขอก็ได้เอ้ยอย่าสั่น ฉันไม่อยากเปียก
อ้าวเหรอ
ถ้าเราเปียกตอนนี้เราจะเปียกไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ โอเคไหม ได้ก็ไม่เป็นไรก็เปียกได้ไม่ว่ากัน
ด้านนี้จะเป็นปลานะทุกคน ดู เดี๋ยวก่อนหาหาก่อนหาก่อน
จะลงไปว่ายน้ำ
หาหาตัวที่
แล้วเฮียทำอะไรเนี่ย
หาหาปลาให้ทุกคนดูอะ
หาปลาให้คนดู วะ
อ่ะลอง
มามาไม่ลงน้ำจริงๆอ่ะเหลือกลัว
อ่าแล้วจับไว้
มาป๊อตเหรอ
มามาป๊อต
มาเขาไม่ได้ป๊อต
ไหน
มันเป็นปลาอะไรอะลูก
เออปลาปักเป้าหรือเปล่าที่
ไหน
อย่าสั่นนะของแท้
อาบีตรงนี้มันมี พอมันมีฝุ่นใช่ป่ะพอมันมีฝุ่นทรายมันก็จะบังเลนกล้องอะลูก ภาพก็จะไม่ค่อยคมชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอลินอย่าเดินตามกล้อง
โอ้ยอยากพูด
หาซื้อหาซื้อหาซื้อ
ลงไปทีนึงเลยดิ
ถ้าเกิดมา
ไม่เป็นไรหรอก
ยิ่งมาด้านเนี้ยก็จะยิ่งเจอเยอะ
โอ
แค่น้ี้
เจอหินแกรนิต เอลินลงขึ้นมาได้ค่ะ มาม่าเขาบอกเขายังไม่ได้ให้เล่นเดี๋ยวให้ขึ้นไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปหา เนี่ยเฮียเขาชอบเขียนแบบนี้เฮียเขาเขียนแบบนี้เดี๋ยวนี่มาอ่านเร็ว
เกี่ยวว่าไงคะลูก
เขียนว่าข้ามาเยือน
มาเยือน ทำไมอ่ะทำไมถึงทำท่านั้นอ่ะ
ไม่รู้อะมันปูมันเต้นได้ เหมือนเหมือนแมงสาบอะเอาเอาไอ้เขย่าเขย่าไปให้ แมงสาบแล้วแมงสาบก็จะแบบ เมื่อกี้แค่เจอมะพร้าว
ปู
ใช่ มะพร้าวอันใหญ่มากเลยจะให้เด็กซื้อมาด้วย มันจะต้องมีว่าแน่ๆเฮียเอากลับบ้าน
โหเฟิร์นยักษ์
มันไม่ใช่ต้นเฟิร์น
ไม่มันคือต้นอะไร
เฮียเคยจำได้อยู่ที่จะ พาณิชย์เกษตรมีแต่ว่า แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อต้นอะไรเหมือนอาจารย์เคยบอกไว้แต่ แต่ยังไม่ค่อยได้ฟังที่อาจารย์พูด แต่ยังไม่ค่อยได้ฟังที่อาจารย์พูด
แต่ยังไม่ค่อยได้ฟังที่อาจารย์พูด
นี่ไงมะนาวผี ทำไมต้นนี้สูงจังอะ
อินเสิร์ต
มะนาวผี
อันนี้ปะ
ใบใช้ในการรักษาโรคทางเดินหายใจ
ขอขอไป อ่าขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณมะนาวผี เยอะใกล้จัง
โอเคอันนี้ไม่ใช่มะนาวผีเออหมุน ต้องขอบคุณก่อนที่เจ้าที่จะพุ่งมาหาเฮีย ก่อนที่แบบผีเจ้าที่จะแบบ
お前はもう死んでいる。何？
อีโพสมาหาเฮีย อะอะไร
ดูหัวมันเช็ดทำผมให้ดี
ไม่จำได้ตรงนี้มันมีอยู่ อัน ไหนอะ ไหนอะ หาย หาย หรือว่าไม่ใช่ตรงนี้ มีออคิดด้วย มีออคิดด้วยนะออคิดในภาษาไทยเรียกว่า
ๆกล้วย
ไม้ ใช่ปะ
ไหนบินลงไปตรงนู้นเดี๋ยวดี้จะถ่ายรูปวิดีโอตามไป
โห แดดเห็นคนที่เขาอยู่ข้างหน้าตรงไหม
เนี่ยเห็นคนที่เขาอยู่ข้างหน้าไหม
แกไม่ทำอะไร
ยังไม่ทำอะไร
ใช่อันนี้คือมะนาวผี
พิรุธเต็มมือ
นะ
ยังไม่ได้ทำอะไรพิรุธเต็มมือตาล็อกแรก
เดี๋ยวขอขยำทิ้งก่อน อะไรขึ้น อ่าใช่กินอย่างเงี้ยมะนาวผีถูกต้อง เอากลับไปให้อากัวมา เนี่ยขอมะนาวผีคืนอ้าวหมดหาย ได้ทิ้งเหรอขอเปล่าอยู่นี่
เออบ้า
เอาล่ะพอเฮชิกินอุ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ได้กินพอเฮชิกินนึง
อ่ะ
เฮชิออกมาอย่างนี้
อุ๊ยนั่นเด็กผู้หญิงคนนึงน่ารัก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครกันน่ะ